มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อต้นกล้า เขาคิดอยากปลูกผลไม้ไว้ทานเอง ที่นึกอยากทานเมื่อไหร่ก็สามารถเก็บได้เลย เขาจึงเริ่มลงมือปลูกทันที แต่เมล็ดพันธุ์ที่เขาปลูกลงดินกลับไม่โตสักที ต้นกล้าเริ่มท้อใจและคิดจะยอมแพ้ แต่คุณยายที่อยู่ใกล้ๆบอกเขาว่า ความอดทนคือดินที่ดีที่สุดสำหรับเมล็ดพันธุ์ เติบโตไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันจะงดงามเมื่อเวลาผ่านไป ต้นกล้าจึงรดน้ำเมล็ดพันธุ์ทุกวัน คอยดูแลอย่างสม่ำเสมอ ผ่านทั้งฝนตก ทั้งลมและแดดร้อน วันเวลาผ่านไป เมล็ดพันธุ์เริ่มแตกหน่อ โตขึ้นเป็นต้นไม้ใหญ่ ที่ให้ร่มเงาและออกผลงามเต็มต้น ต้นกล้าดีใจมาก เขารีบเก็บผลไม้ไปอวดคุณยาย คุณยายมองหลานอย่างภูมิใจและชื่นชม
ข้อคิด ในชีวิตไม่มีอะไรที่ได้มาโดยง่าย ความอดทนและความพยายาม คือกุญแจสำคัญที่จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จ